ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
เอาหรอ อุ๊ยตายแล้ว ทำไมทำอย่างนั้นนะสาว โทรหาพี่แจนซื้ออันใหม่สิล่ะ กลัวเขาไม่ให้เข้าไปซ่อมบ้านหรอ เจ้าทุกข์อะยังไงเขาก็ให้คู่กรณีรับผิดชอบอยู่แล้วทุกกรณีอะ เจ้าทุกข์เขาไม่ค่อยหนีคู่กรณีหรอก ทำไมอะกลัวแบบกลัวว่าถ้าไม่พูดจาดีๆด้วยถ้าไม่เอาใจเจ้าทุกข์อ่ะเขาจะไม่ให้เข้าไปซ่อมบ้านให้หรอคือเราเป็นผู้ทำให้ทรัพย์สินเขาเสียหายยังไงเราก็ ยื่นขอรับผิดชอบยังไงเจ้าบ้านเขายินดีอยู่แล้วไม่ต้องไปกลัวว่าเขาจะมาให้ซ่อมบ้านให้นะ ทำตามใจตัวเองนั่นแหละโกรธก็คือโกรธงอนก็คืองอน คือเขาทำให้เรารู้สึกไม่พอใจอะเราก็เต็มที่ไปลูกสาว กลัวว่าเขาจะไม่ให้เข้าไปซ่อมบ้านให้หรอ อย่าไปกลัวคือ เราทำทรัพย์สินเขาเสียหายยังไงเจ้าบ้านเขาก็ให้เราเข้าไปรับผิดชอบอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอก ใช่ไหม เราไม่ต้องไปกลัว ใช่ไหม คุณชาลีเขาก็เป็นมนุษย์ปุถุชนคนหนึ่งนั่นแหละ ในเวที่เขาเป็น คือต้องแยกให้ออกก่อนนะ เราให้เกียรติชาลีในฐานะชาลีเป็นนักแสดงคือเราไม่ได้ลามปามล่วงเกินอยู่แล้วนะครับ ชาลีเราให้สเปซให้พื้นที่ในความเป็นดารา นะครับก็คือเราให้เกียรติในความเป็นศิลปินดาราแต่ว่าหนึ่งก็คือ ชาลีจีบหญิงชาลีชอบหญิงอ่ะเขาก็ต้องไปในฐานะผู้ชายคนนึงถูกป่ะ ทำตัวไม่ดีทำตัวไม่น่าปลื้มผู้หญิงเขาก็มีสิทธิ์แหละถ้าพูดในเวความจริงอ่ะถูกไหม ถ้าเอาแบบไม่ให้คนหมั่นไส้อ่ะถูกปะล่ะ ใช่ไหมก็คือ คุณมาจีบฉันคุณมาจีบในฐานะผู้ชายคนหนึ่งโอเคคุณเป็นดาราคุณมีความสำเร็จคุณมีนู่นนี่นั่นฉันไม่เถียงอันนั้นเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นข้อดี เขาเรียกว่าเป็นแต้มต่อทางโปรไฟล์ของคุณถูกป่ะถ้าพูดกันเรื่องจริงถูกไหมครับ ถูกไหม การที่คุณเป็นดารา คุณมีฐานะมั่นคงคุณมีหน้าที่การงานดีอันนั้นคือแต้มต่อ อันนั้นคือแง่แต้มต่อ แต่ในฐานะผู้ชายคนหนึ่งที่ไปจีบหญิง ถ้าคุณไปทำตัวที่เขาไม่ปลื้มอ่ะมันก็คือไม่ปลื้ม ถูกไหมฮะ ก็คือไม่ปลื้มไม่ปลื้มก็คือไม่ปลื้ม นะครับ ถูกใช่ไหมล่ะ ก็แค่นั้นเองนะครับ ที่ผมอธิบายหลายๆอย่างมาเนี่ยคือหมายถึงว่า หนูมีสิทธินะ หนูมีสิทธิ์ไม่ปลื้มลูก แต่ที่หนูทำอยู่เนี่ย คือ ผิดก็ไม่ผิดอ่ะ พูดจากใจนะฮะ ไอ้เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเนี่ยครับ โจทก์ล้มคดีเพื่อจำเลยเนี่ย เขามีแต่ว่า เขามีแต่โจทก์อะจ้องจะเอาผิดแต่ว่าหลักฐานไม่เพียงพอก็ศาลยกฟ้องอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือ โจทก์วิ่งเต้นล้มคดีให้จำเลยเนี่ยเพิ่งเคยเห็นไอ้โจทก์หนีจำเลยอ่ะมันเคยมีในกรณีเหมือนแบบกล่าวหาเนี่ยพอรู้ว่าจะสู้ไม่ได้โจทก์หนีจำเลยเนี่ยอันนี้มันมีในเรื่องของการกล่าวหาซึ่งไร้หลักฐานเนี่ยอันนี้เคยเห็นโจทก์หนีจำเลยอันนี้เคยเห็นแต่อันเนี้ยมันออกแนวแบบประมาณว่า โจทก์ ส่งฟ้องจำเลยแต่ หาหลักฐานหักล้างให้จำเลยเพื่อล้มคดีอันเนี้ยเกิดมาเนี่ย ก็เพิ่งเห็นเนี่ยแหละ สวัสดีพี่เบลโอ้โห พี่เบล เมื่อวาน ผมขอเพลงบอกว่า ขอให้พี่เบลร้องเพลงหนึ่งเพลงได้ไหมครับ แต่ข้อความมันไหลมาก เพราะว่ามีแต่คนชมว่าพี่เบลร้องเพลงเพราะไอ้วันนั้นน่ะ วันรอบก่อนนู้นใช่ไหมที่พี่เบลมาร้องเพลงนึงอ่ะ แล้วเมื่อวานผมก็เข้าไปพิมพ์ในไลฟ์ว่าแบบ ที่เขาบอกขอเพลงหน่อยนะผมก็บอกว่าขอให้พี่เบลร้องเพลงนึงได้ไหมครับเงี้ย ข้อความมันรันเยอะไง พี่เบลมีคิวอัดเพลงเมื่อไหร่เดี๋ยวผมเชียร์พี่เบลเต็มที่เลย อ๋อไม่สบายมีหน้าทำไมพี่เบลแบบ เงียบๆไปใช่ไหมช่วงเนี้ย พี่เบล มีคนเขาแจ้งมาในช่องผมอะแต่ว่าผมยังไม่เห็นอะไรเลยเขาบอกว่าวันที่28ชาลีมีงานหรือเปล่าครับหรือไม่ใช่งานขายของครับเหมือนมีเพื่อนๆอ่ะเขามาทัก แต่ผมไม่เห็นไงผมอาจจะซื่อบื้อเองอ่ะ ชาลี28มีงานหรือเปล่าครับหรือไม่เกี่ยวกับงานไลฟ์ขายของ อ๋อมียังไม่ confirm โอเคขอบคุณมากครับพี่เบลโอเค อ๋อซ้อมาใช่ป่ะ อ่ะ โอเคส่งเสริมค้าขายกันนะเพิ่มความสนุกนะครับ 3.3 มาแน่อันเนี้ยชัวร์28ยังไม่ชัวร์แต่ 3.3 เนี่ย firm แล้วนะฮะ งานขายนะครับ 3.3 หุ้ย flash sale ด้วยนี่หว่า Flash sale พี่ก้องด้วยเหรอ เฮ้ย เพิ่งไปอ่านแต่อันหลังพี่ก้องมาด้วยอ๋อ นี่ไงที่เขาบอกว่า เอามาวันนี้ อ๋อ ที่พี่ก้องเขาบอกว่าคิวที่เขาไปแสดงใช่ไหมจำได้ไหม ที่เขาบอกว่ามีไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้อย่างนี้แล้วเขาเอามาพูดว่ามีคูบอลแล้วเราก็ลุ้นกันว่าเฮ้ยคูบอล อ๋อนี่งานนี้นะครับ วงดนตรีมีพร้อมอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้แน็กเขามีทุกอย่างแล้วนะครับ ยกเว้นอย่างเดียวที่พยายามมาตลอดแต่ยังไม่มีนะครับ นอกนั้นตอนนี้มีครบหมดแล้วมีทีม produce เป็นของตัวเอง มี ทีมหลังบ้านที่แข็งแรงเป็นของตัวเองมีนักร้องในสังกัดเป็นของตัวเองอย่างพี่เบลก็ร้องเพราะ อะไรอย่างเงี้ยอย่างขุงขิงก็น่ารักทำได้ confirm 3.3 พี่ก้อง X แน็กชาลี X ซอจีน่านะครับปักหมุดความคิดเห็น แน่นอน นะครับเป็นรวมแบรนด์ใช่ไหมฮะพี่เบล ตะกร้าสินค้ารวมแบรนด์ใช่ไหมครับ ผมไม่มั่นใจที่พี่ก้องไม่ค่อยร้องหน้าไลฟ์อ่ะมันอาจจะเป็นเพราะเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยหรือเปล่าเพลงอ่ะคือไม่มั่นใจเพราะว่าพี่ก้องเขาเป็นรูปแบบบริษัทแล้วนะเขาเป็นค่ายเพลงแล้วนะ อ๋อรวมใช่ไหมรวมตะกร้าโอเค อ๋อถ้าร้องเยอะจะขายไม่ทันเวลานะครับ รู้กันแต่ก็เรานะอันนี้รู้กันแค่ห้องเราแค่12คนเนี่ยนะห้องผมคนดูน้อย12คน พี่เบลเนี่ยเวลาเริ่มไลฟ์ขายของเนี่ย ไอข้อความฝัดเฟิดอะไรที่พี่กลัวกันอ่ะพี่เบลเขาไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่หรอก ที่เขาไม่ค่อยจัดการเนี่ยอย่าไปตื่นเต้น ไอที่เราคาดคะเนกันไปอ่ะไม่ค่อยมีผลหรอก พี่เบลก็เคยบอกไว้อย่างหนึ่งว่าสิ่งที่เขากลัวที่สุดในไลฟ์นะ คือไอ้เจ้าของช่องนั่นแหละ เอ้ยคุณเจ้าของช่องนั่นแหละ เดี๋ยวเขาหาพูดจาไม่ให้เกียรติชาลีคือพี่เบลเคยมากระซิบบอกพวกผมอยู่ว่าพอกล้อง on ปุ๊บเริ่มขายของปุ๊บ สิ่งเดียวที่เขากลัวที่สุดในการทำงานนะครับคือคุณเจ้าของช่องนั่นแหละ ที่เขาบอกว่า control ยากที่สุดแล้วก็ ทำให้พี่เบลตื่นเต้นได้ตลอดเวลาก็คือคุณเจ้าของช่องนั่นแหละครับ คุณชาลีนี่แหละนะครับ แต่ช่วงหลังๆพี่เบลรู้สึกสบายใจมากขึ้นนะ คือมีน้องขุงขิงมาแบบ ตอนแรกอะทุกคนเป็นห่วงขุงขิงอะ ว่าจะเอาอยู่ไหมแต่ตอนเนี้ยขุงขิงเนี่ยกลายเป็นตัวเดินเรื่องหลักของเรื่องข้อมูลเลยนะ ขุงขิงกลายเป็นตัวประคองสคริปต์ไปแล้วนะ ผมมานั่งดูตอนหลังอะเอาดิถึงมุกจะไม่คมมุกจะไม่จัดแสดงยังไม่เอกอุเท่านะแต่ใช่เน้นไปสกรีนที่คลิปสินค้าเอาสคริปต์สินค้าครับ <laughs> ไม่เถียงเน้นไปสกรีนที่คลิปสินค้าเอาครับสคริปต์สินค้าครับ ใช่คือขุงขิงกลายเป็นคนที่ประคองสคริปต์ไปแล้วนะตอนเนี้ย หลายๆอย่างอ่ะอย่างเมื่อวานอ่ะผมยอมรับเลยว่าผมตัดสินใจซื้อน้ำหอมอ่ะเพราะว่าขุงขิงนะเป็นคนอธิบายรายละเอียดของกลิ่นน้ำหอมนู่นนี่นั่นอ่ะ คือ แล้วรู้ไหมทำไมผมซื้อน้ำหอม ไอ้น้ำหอมตัวไอ้นั่นอ่ะ บ่นทุกวันใช่ใช่ไม่บ่นเอาอะไรกินนะคะคุณต้อมอินดี้นะ <laughs> ไม่บ่นจะเอาอะไรรับประทานฮะ <laughs> ฉันไม่ได้เหมือนน้องนะที่ไม่แบบไม่เถียงอะล้มมวยนะฮะฉันปากแซบอยู่เด้อ ถ้าไม่ได้เป็นประชาสัมพันธ์ในเชิงน่ารักน่ารักของ host คนอื่นพยายาม ไม่นี่นะพยายามไม่มาอะไรในนี้กันนะครับ นี่เต้ยเองนะฮะไม่ได้ใจดีแบบชาลีนะจ๊ะ นี่เต้ยเองนะฮะไม่ได้ใจดีแบบชาลีแล้วก็คุณเบลพี่เบลนะ ตอมบอกว่าสวัสดีครับพี่เบลนะครับรอซิงเกิลใช่ตอนเนี้ย รอแบบทุกคนที่อยู่รอบล้อมชาลีก็ได้ไม่แน่นะเว้ย ชาลีเขาบอกว่าบางครั้งเพลงอ่ะบทมันจะดังมันก็ไม่มีเหตุและผล ถ้าเพลงของทีมงานอ่ะ รู้กันทั้งเรานะพี่เบล สมมุติว่าเขาทำให้พี่เบลจริงขึ้นมาเนี่ยแล้วสมมุติว่าเพลงพี่เบลมันติดหูกว่าพี่เบล เขาจะน้อยใจไหมจากใจเลย พี่เขาจะน้อยใจไหม ไอ้นี่รู้กันทั้งเราเลยนะจะไปพูดผมโดนแขวนแล้วเนี่ย ผมเนี่ยแค่นึกในใจโดนแขวนไปแล้วนะเนี่ย ล้อเล่นนะ อ๋อคอนเซปต์ดังลาออกอ๋อโอเค very good ถูก ดังเท่ากับลาออกถูกคนเรามันต้องไปเติบโต นะครับ <laughs> น้ำหอมเอาไปแขวนอะไรอ่ะพูดจากใจเลยนะครับน้ำหอมบางตัวที่ผมสั่งมาผมแพ้แอลกอฮอล์นะ จากใจ นะครับแต่ว่าฉีดตามเสื้อตามอะไรได้แต่บางตัวพอฉีดแล้วเราคัน นะครับผมก็เลยคิดวิธีการแก้ปัญหาแบบเต้ยๆอ่ะแม่ๆเขาบอกว่าเต้ยก็ อ๋อพี่เบลลืมไปพี่เบลเขาเป็น outsource เขาเป็นเหมือนประมาณว่าเป็นฟรีแลนซ์มีงานพี่เบลก็เข้ามาเซตให้มีงานพี่เบลก็เข้ามา ก็ในเมื่อไม่ได้สมัครจะลาออกได้ยังไง เฉียบ คือ ฉีดเสื้อผ้าแม่เขาก็แนะนำว่าฉีดที่เสื้อผ้าก็ได้แต่พอฉีดเสื้อผ้ามันก็ไม่หอมทั้งวันถูกปะล่ะ ก็เลยคิดแบบเต้ยเองว่าในที่สุด ผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ก็มาถึง น้ำหอม ในรถกลิ่นโรงแรม ถ้าเราใช้คำว่ากลิ่นโรงแรมหรูใช่ไหมเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราจะเป็นผู้ชายที่อบอุ่นน่ะ ถ้าใครเข้าใกล้เราเนี่ยก็จะได้มีความรู้สึกเหมือนได้อยู่ในโรงแรมหรูหราเงี้ย กูซื้อมาแขวนเสื้อแม่งเลย ไอ้น้ำหอมกลิ่นคอนอะไรนะ Continental ป่ะ กลิ่นโรงแรมอ่ะกลิ่นโรงแรมของจอห์นวิกอ่ะ ผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยตัวนี้ไง ผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ก็คือ เอ้ยในเมื่อเราไม่รู้ว่าตัวไหนเราแพ้ไม่แพ้ใช่ไหมเอาง่ายที่สุดเลย ผมก็ใส่ขวดแขวนนี่เลยไงใส่ขวดแขวนกระเป๋าเสื้อไปเลย ใช่ไหมคราวนี้ก็หอมทั้งวันแหละ ใช่ไหม กลิ่นนี่ไง Intercontinental ใช่ครับกลิ่นความรู้สึกเหมือนโรงแรมในเรื่องจอห์นวิกใช่ป่ะ โรงแรมเดียวกันป่ะวะ Intercontinental ใช่ไหมกลิ่นน้ำหอมเดียวกับโรงแรมของจอห์นวิก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ